มาพี่น้องกินบัวนำกัน มาเลี้ยงงัวยามค่ำ มานา <coughs> ลกหญ้าจากข้าว หญ้าก็หลาย กินบัวลดความดันเบาหวาน บำรุงหัวใจ บำรุงเลือด บำรุงประสาท มาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็พ้อกับเฮาเก่ายามมื้อแลง ยามย่ำค่ำสนธยา เลี้ยงงัวอยู่นา เลี้ยงงัว มาลกข้าว โอ้ ลกหญ้า ลกหญ้าจากข้าว ก็เลยยามค่ำก็เลยเลี้ยงงัวไป ข้าวก็บ่ดีดอกพี่น้อง มีแต่หญ้า หญ้าหลายๆ ปุ๋ยก็บ่มีใส่ ปุ๋ยก็แพง ข้าวก็บ่เป็นค่า ข้าวสามสอบก็บ่ได้ปุ๋ยสอบหนึ่ง แต่ว่าปุ๋ยหยัง ถ้าปุ๋ยหยังขึ้นราคาพี่น้อง พี่น้องเคยประสบเหตุการณ์คือกัน <coughs> น่าเสียดายพี่น้อง ข้าวปีกายบ่ได้ขาย ติดหนี้ต่อแล้วซุมเฮา ซุมชาวไร่ชาวนาเฮาติดหนี้ ติดหนี้บ่เลิกบ่แล้ว ติดหนี้ ธ.ก.ส. ข้าวก็ขายบ่ได้ ข้าวราคาถูก รัฐบาลก็บ่ได้ส่งข้าวออก น้ำมันก็ขึ้นราคา ค่าไถนาก็แพง ไร่ละ 250 60 บาท เทิงปั่นเทิงไถ ไร่ละ 200 กว่า จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัว งัวก็ขายบ่ได้ เป็นโรคเป็นภัยแต่ละโต <coughs> ก็ขอฝากไว้พี่น้อง จากคลิปนี้ก็คือใช้เวลาบ่โดนดอก ประมาณ 4 5 6 นาทีนั่นล่ะ ก็น่าเห็นใจพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮา ติดหนี้ต่อไป พี่น้องเอ้ยเฮา ชีวิตเฮา ข้าวขายบ่ได้ บ่ได้ขายข้าวปลดหนี้เจ้าของ ข้าวประเทศเฮาส่งออกบ่ได้พี่น้อง <coughs> ทุกผู้ทุกคนก็ที่ประสบเหตุการณ์เดียวกัน ปุ๋ยก็เป็นแพงกว่าข้าว ข้าวสามปุ๋ย บ่ได้ปุ๋ยสอบหนึ่ง ปุ๋ยขึ้นทุกยี่ห้อทุกกา พี่น้อง เฮาบ่เป็นหนี้ก็บ่มีหม่องสิเว้าแล้ว เฮาขายข้าวบ่ได้เนาะ ทุกผู้ทุกคนขายบ่ได้ก็น่าเห็นใจ ไปเบิ่งเล้าบ่ได้ ข้าวเต็มเล้าอยู่ ขายบ่ออก ข้าวสามปุ๋ยก็บ่ได้พอ 800 ปุ๋ยกิโล 18 บาท ข้าวกิโล 8 บาท ลื่นกันส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ข้าวกับปุ๋ย ลื่นกันคัก นี่ชีวิตชาวนาเฮา รู้สึกว่าค่อนข้างสิลำบาก แต่ก่อนเนี่ยเขาว่าชาวไร่ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ บ่แม่นพี่น้อง เดี๋ยวนี้เป็นพ่อค้าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ก็บอกแต่เฮาเฮ็ด แบ่งนาเฮ็ดพอได้กิน นอกนั้นเฮ็ดแนวอื่น เฮ็ดแนวเดียวกันมันสิได้กินหยัง มันสิได้ขายผู้ใด <coughs> ซาเฮ็ดกินมันบ่อึดดอก แค่ 3 ไร่ก็พอแม่นบ่พี่น้อง จะขายติ คือบ่ให้เป็นค่าเป็นราคานะ คือบ่ส่งเข้าออกต่างชาติต่างประเทศนี่เนาะ รู้สึกว่าลำบาก ซุมหมู่เฮาลำบากคักกะดอก <coughs> ลำบากไปหน้า ทั้งโรคภัยก็หลายพี่น้อง อีกบ่โดนก็จะว่าไข้เลือดออก ยุงลายก็เริ่มหลาย ฝนก็ตกแน่บ่ตกแน่ ยุงก็หลาย เดี๋ยวนี้ก็เป็นโรคโควิด ตายกันหลาย <coughs> ฟังข่าวมีแต่คนตาย บ่มีคนเซา ตายกันเผานำสิบ่ทัน <coughs> พี่น้องเห็นคือเห็นข่าวดอก หลวงพี่เป็นสัปเหร่อเอง ใส่ชุดอพอลโล เอาศพผู้เพิ่นตาย ผู้เพิ่นเสียชีวิต ไปเผา เผาจนเมรุแตกพี่น้อง เห็นข่าวบางสองสามมื้อ เผาจนเมรุแตก มื้อละแปดศพเก้าศพ วัดเดียว พระเพิ่นฮอดบ่ได้มาติกา ฮอดบ่ได้กุศลา ญาติพี่น้องก็จักอยู่ไส เป็นโรคที่บ่ได้เฝ้ากัน บ่ได้ดูแลกัน พี่น้อง จักว่าโรคอีหยัง ตายเป็นศพบ่มีญาติก็หลาย บ่ว่าคนห่างต่างมี ดารงดาราก็ตาย รัฐบาลก็ซอยว่าสิซอย เอาชนะ สิชนะซ้ำบ่บู โรคมันแฮง ชื่อโรคก็มีแต่ชื่อประเทศนอก บ่มีชื่อประเทศไทย ชีวิตชาวนาจั่งเฮาแฮ่งแย่ เป็นไข้ก็บ่ได้ไปเฝ้ากันอยู่โรงพยาบาล บ่ได้ให้กำลังใจกัน ตายถิ่ม ตายถิ่มกันหลาย ปีนี้ ชาวโลกเฮา ชาวมนุษย์เฮา เบิ่งในโทรศัพท์ เบิ่งในข่าว ตายมื้อละ 80 90 หรือหลายกว่านั้นก็บ่จักพุ้นนี่ ตายอยู่นำบ้านนอกคอกคาเมก็หลาย เพิ่นแจ้งมาแต่ตายอยู่โรงพยาบาล ตายอยู่บ้านนอก ก็ตายหลาย ย้อนโควิด เตียงเคียงเขาล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์หอยโอนตนเย็นเตียนอยู่ บัดค่าน้ำค่าไฟเพิ่นก็คือบ่ล็อก คือเพิ่นล็อกแต่ดาว พี่น้องก็คือสิได้ฟังข่าวว่าล็อกดาวน์อยู่หม่องหั้นหม่องนี้ เท่านั้นจังหวัด เท่านี้จังหวัด บัดค่าน้ำค่าไฟ หนี้สินสิล็อกให้เฮาบ่ เฮาจะมาติดหลายแต่พี่น้อง ทางบ้านหมู่เจ้าติดหลายกว่าทางบ้านหมู่ข่อยบ่ แม่นว่าข่อยตายย้อนนั่นย้อนนี่ก็บ่กุ้มหนี้ดอก เงินประกันชีวิตข่อยอะ พี่น้องเอ้ย ติดหนี้หลายกว่าต้นทุน สิไปเฮาไปยืมหนี้ยืมสินก็บ่ได้ เฮาบ่มี เฮาเป็นชาวนา ปุ๋ยเฮาก็ต้องไปยืมเงินมาซื้อ ไปหูดเอา หูดเอาเงินมาซื้อปุ๋ย ใช้บัตรเครดิต พนักงานนั้นเพิ่นก็ถาม ถามหนี้ เฮาบ่ติดก็บ่มีปัญญา ไปหากินหาอยากบอก ผู้เฮ็ดมีนา 5 ไร่ เฮ็ดเคิ่งหนึ่ง ปลูกอย่างอื่นเคิ่งหนึ่ง ปลูก จักสิไปปลูกหยัง ลูกเต้าก็หลายพะรุงพะรัง ผู้ไปอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยมาบ้านก็บ่ได้ ข้าวก็อึดกิน ย้อนโรคตัวเดียว ย้อนโควิด มาบ้านหากันก็บ่ได้ หาพ่อหาแม่ ยามพี่ยามน้องก็บ่ได้ มีแต่ส่งข่าวทางโทรศัพท์ ถามข่าวกันเอา เบิ่งกันเอา ป่วยก็บ่ได้ไปเบิ่งหน้า ตายก็บ่เห็นหน้า นี่เพิ่นว่าโลกมันแปรปรวน บ่เห็นหน้ากัน วัคซีนก็เอาบ่อยู่ จักหน่อยเพิ่นว่าไข้เลือดออก ไข้เลือดออกสิมานำก้นพี่น้อง พี่น้องเฮารับบทหนัก รับบททรมานแล้ว อสม. ก็ยากพอแฮง หมอก็ยาก หมอก็หันใจบ่ทั่วท้องพี่น้อง มีแต่โรคแต่ภัย เป็นแต่เงินเดือนหมอเพิ่นหลายๆ อยู่ดอก พวกหมอ พวกพยาบาล พวกผู้ซอยหมอ ซอยคนไข้ อยู่กับคนไข้คักไข้แน่ เพิ่มเงินเดือนให้เพิ่นแหน่เด้อเจ้านายเอ้ย จะเรียกโตนซาด บุกบั่นสู้เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองคักก็สู่กูทุกคนหมอ อยู่กับคนไข้ อยู่กับโรคกับภัย ก็เห็นอกเห็นใจเพิ่นแหน่ เอาพี่น้อง ก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันแหน่เด้อ ผู้เฒ่าดอก <coughs> เฮ็ดช่องยูทูบก็ได้ ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ละ อยู่ไฮ่อยู่นาล่ะเฮ็ด ก็กดติดตามกันแหน่ มีแนวใดดีก็สิเว้าสู่กันฟัง ฝากติชมให้กันนำ ติชมกันนำแหน่ ว่ามันเป็นจั่งใด ผู้เฒ่าเฮ็ดอะ เว้าก็บ่ชัดดอก แข้วว่อง ติชมกันมา บอกกันมา คอมเมนต์ข้อความกันมา ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกัน สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง